สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับ มาหาพระบวชใหม่นะครับ เดินทางมาหาหลวงพี่ครับผม มาให้หลวงพี่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 มาหาหลวงพี่เพิ่นแล้วนะครับผม หลวงพี่ให้ต่องวดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ หลักสิบ หลักหน่วยก็ถือว่าแม่นนะครับ จับคู่ 61 ตรงๆ นะครับ แต่ว่าเป็นชุดบนกันล่างนะครับ 61 มาล่างนะครับ แต่ว่าเป็นชุดเน้นบนนะครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับ เอามื้อนี้มานะครับผม เข้าไปกราบนมัสการนะครับหลวงพี่นำกันนะครับ มาให้หลวงพี่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ หลวงพี่จะเน้นจะเด่นชุดไหนนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่จะทันบ่นะครับผม บ่ทันก็บ่เป็นหยังนะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุบุญสาธุ
ครับ มาหาหลวงพี่ มาให้ย้ำให้ก่อนออกอีก
โชคแล้ว นะครับ โชคแล้วงวด
ค่ะ
โชคเลยบ่ครับผม
งูขึ้นมากุดล่ะ
งูขึ้นมากุด
แม่น
งูตัวใหญ่บ่หลวงพี่
งูเขียวซ้ำนะ ซ้ำ
งูเขียวบ่
ดำนั่นน่ะ นี่ซ้ำดำฟอยนี่
ซ้ำดำไม่กวด
มานอนคดอยู่หั่นเลยนะ เจนั่นแหละ
นอนคดอยู่นี่เลยบ่ครับผม
แม่น
โอ้
ออกมาเลย โอ้ เพิ่นเลยมาให้โชคเลยตัวนี่
ครับ งูขึ้นมากุดเลย
แม่น
โอ้
แล้วก็ลอยเลาะอยู่ไว้วางนี่ห้องน้ำ ครับ ตู้บ่ได้น้อยเลยล่ะ
จะบ่มีเจ็ดบ่ล่ะครับ
จัก เขียวงามเลยเด้
เขียวงาม งูเขียว
งาม งูเขียว มันเป็นตัวใหญ่
บ่แม่นได้
ใหญ่ๆ กว่าด้ำนี่นะมัน คด
ครับ
คดเล่นบ่ค่ะ
บ่แม่น สาเหตุตัวน้อยมันละเลขเข้าตอนนั้น
ค่ะ
ตอนที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมานะ
ครับ
มันตัวน้อย ตัวน้อยๆ กันเป็นเลขเข้าสามตัวตัว
ค่ะ
ครับ
ตัวใหญ่สิบ่เข้าข้างล่างข้างบนบ่ค่ะ
ย่านเยอะ
เอา
ว่ามั่นใจอยู่เด้
ได้โชคแล้วนะครับ
มาโชคแล้วนะ
ค่ะ
หลวงพี่ว่าได้โชคแล้ว เอางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เข้าชุดนี้ท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วย อันนี้เป็นชุดบนกันล่างท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นชุดเน้นบนนะครับ กันล่าง ถ้ากันล่างจะมาตัวกลับ แต่ว่างวดนี้มาตรงๆ ท่านผู้ชมมา 61 นะครับ เข้า 61 ของงวดที่ผ่านมา งวดนั้นกะ 83 มา 38
แม่น
ชุดนี้ครับ ชุดนี้มาล่างสองงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม ชุดหลักร้อย ชุดหลักสิบบนหลักหน่วยเนี่ย เป็นชุดบนกันล่าง มาล่างสองงวดแล้ว
นี่ โอ้ย งวดนี้สามตัวแล้ว
งวดนี้สามตัว มั่นใจเพราะ
มั่นใจเด้ คงแต่เห็นมื้อเช้านี้นะคิงขึ้น
มั่นใจ
งูเขียว
งูเขียวตัวใหญ่
โอ้
มันเป็นตัวน้อยๆ เลย จังว่าใหญ่กว่าดำไม่ฟอยนะ
ได้โชคเลยมั้ยครับผม
ได้โชคแล้วเขียวงามเลยเด้
เอา
ผมออกมาจากในทางไงโดดนอนคดเลยมันก็บ่ได้ตื่นบ่ได้ไปเร็วเด้มันก็ได้ลอยไปตามต้นนั่นอ้อมมานี่
ครับ
อ้อมไปหั่นยาวสัมวาไปเลย
จะปลายปีงวดสุดท้ายของปีแล้วนะหลวงพี่หาได้โชคนะครับผม
แม่น ว่าสิโชคอยู่ได้ คำแนวนี้นะมันสิเข้าตัวใดเท่านั้น
ช่วงต้นปีนี่ก่อนเขาพรรษานี่เขาดีสามตัวเนาะหลวงพี่เนาะ
สามตัว
ช่วงปลายปีกับแพ้วแน่ท่านผู้ชม แต่ว่าชุดที่เขาสองงวดนี่เป็นชุดเน้นบนกันล่างเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
งวดชุดไอ้ให้ 83 มา 38 งวดที่ผ่านมา 61 ตรงๆ มีเปลี่ยนแปลงบ่หลวงพี่
ฮะ
มีเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
เปลี่ยนแปลงอยู่
เปลี่ยนแปลง
แต่อยู่ในสุดนั่นแหละ
เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม คงก่อนออกหลวงพี่เน้นตัวใด
เอาน้อยๆเลยมานี่ ตัวนี้
เอา 952บ่ครับผม
แม่น
ที่แรกให้ 954 มีเพิ่ม 952
แม่น แม่น
เอามีเพิ่มขึ้นมาอีก
แต่ 52 นี่ให้ไปบนล่าง กลับตัวนำตัวเดียวนี่
อะไรก็ครับหลวงพี่
52 ไป
ครับ
ไปล่างก็ได้
ครับ
เพราะว่าตามสูตรมัน 52 นี่มาล่าง
ครับ
ค่ะ
14 14 ยังเหมือนเดิมนะครับ ชุดที่ให้ต่องวดคือ 59 เอา 94 ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผม
ยังเหมือนเดิมอยู่
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
แต่ว่ามีเพิ่มขึ้นมาคือ
บ่อนเน้นมันตัวนี้
952 เอา 952 กับตัวที่หลวงพี่ให้ชุด
หลักร้อยหลักสิบ
ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ก็ถือว่าเป็นบ่ได้เพิ่มเติมเป็นตัวเก่า เป็นตัวเก่า แต่ว่าจะมาเน้นให้ เน้นให้ก่อนออก
ตัวนี้คำมันมามันสิเป็นล่างตรงๆ คำมาล่าง
กันล่างไว้นำ
จะให้เน้นล่างเลย
ครับผม
แต่ว่ามันอยู่บนแล้วนะ ให้บนแล้ว
ครับ
ก็กันไว้คือเก่า
ครับ
ค่ะ
บนล่าง
ครับผม
ให้กลับ บนล่าง ไว้นำตัวเดียวเนี่ย
952 52 กับ 94 ครับ
แต่มันมาสูตรล่าง
ครับ เน้นเล่นมาครับผม 52 นี่
นั่นแหละ มันก็คือสูตรที่ผ่านมาล่ะ มันจะไปทางล่างก็คือกันนี่แหละ
ครับ
ตัวนี้ล่ะ
เอานี่ก็อยู่ในชุดนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชม ก็อยู่ในชุด นี่ครับ ล่าง 14 ป่ะครับ
แม่น
ล่าง 14 นะครับ ที่หลวงพี่ นี่ครับ ชุดหลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนเห็นป่ะครับ 952 นะครับ เน้น 52 ท่านผู้ชม
หรือจะเอา 592 ก็ได้ปะ ชุดเต็ม แต่ว่าตัวนั้น
นี่ครับหลวงพี่เน้น เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนเพิ่มในชุดนี้ให้นะ เขียนเพิ่มในชุดที่หลวงพี่ให้ 594 94 ก็ยังอยู่นะครับเนาะ
แม่น
เพิ่ม 592 กับ 52 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับผม ท่านผู้ชม หลวงพี่เน้นนี่ครับผม บ่าวเฒ่าเขียน ก็ยังเป็นชุด 952 นะครับ 952 52 กับ 94 แต่ว่า 94 กับ 52 นี่ หลวงพี่ว่ากันบนล่างไว้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ล่างนำ
กันบนล่างไว้ด้วยนะครับ สรุปก่อนออกนี่ครับท่านผู้ชม นี่ชุดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน หลวงพี่ก็ให้มา มันก็ให้อยู่แล้วครับ จับใส่ 952 นะครับ แต่ว่าหลักร้อยบ่มีเก้าเด้ หลวงพี่ว่า
มีเก้า
จับมานอกสูตร เป็น 592 ก็ได้ นี่ครับ เพราะว่านี่เห็นไหมครับ 5 อยู่หลักร้อย จับ 5 มาอยู่หลักร้อยก็ได้
ได้
592 ก็ได้ท่านผู้ชม
เอา 2 ไปอยู่หลักร้อยก็ได้ ชุดนี้
ชุดนี้ท่านผู้ชม เก้าคู่นี้ติดบนล่างไว้เลย ตรงๆ
ตรงๆๆ
ครับ ตรง
อย่ามันไปตรงล่างก่อนนะตัวนี้
ครับ
<laughs> เพราะมันอยู่บนตรงนะ
ครับ
อย่ามันไปตรงอีกคือ 61
เอานะครับ หรือผู้ใดมักชุดนี้ก็มีเพิ่มคือ 952 ท่านผู้ชม หรือ 592 ก็ได้มั้งครับหลวงพี่
แม่น
เน้นที่ 94 เน้นคักๆ คือ 52 กันบนล่างไว้ ชุดนี้ 14 มีกัน 15 นะครับ แต่ว่าเน้นๆ คือ 14 ครับ ชุดล่าง
แม่น
ครับผม เอา
กันคือเก่าหั่นล่ะ
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ
ชุดเก้าคู่นะ หลายนะ
ครับ
กันไว้บนล่าง
กันไว้ นี่ครับผม นี่ เอฟซีเพิ่นจะแคปเอาชุดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน มาล่างสองงวดแล้ว <laughs> เน้นบนกันล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้วงกลม ให้วงกลม 52 กับ 94 นี่บ่ครับชุดนี้
แม่น
แม่นบ่ครับ
แม่น ก็เป็นตัวรองคือเก่าหั่นล่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวรอง
ครับ
สามชุดคู่นี้เอาไว้หมด
สามคู่นี่
แม่น
เอาครับผม
ก็คือเก่า
เอานี่แหละครับ เน้น นี่ครับ สามคู่นะครับ เน้นคักๆ 52 กับ 94 นะครับ อันนี้ชุดเน้นบนกันล่างเลยท่านผู้ชมเด้อ ชุดสองตัวนะครับ ชุดนี้มีสามตัวมี 594 952 หรือ 592 นะครับ แล้วก็ 564 นะครับ หลวงพี่จับใส่ชุดเน้นนะครับผม
ชุดเน้นแล้วเนี่ย นี่ล่ะ อยากไปล่างไปบนได้ให้
ครับ 52 นี่
อยากเอาไว้บนก็ได้ตัว
ครับผม
แต่ว่าตัวเดียวนี่แหละ กันทุนหน่อย
แต่ว่าผู้ใดมักแขนๆ นี่ครับ โค้งสุดท้าย 952
แม่น
52 94 แล้วก็ 14 สามคู่นี่บนล่างเลย
แม่น
หาลอตเตอรี่เลยท่านผู้ชม
แบบนี้
15 บ่เด่นแล้วบ่ครับผม
มันก็เป็นตัวรองคือเก่าหั่นแหละ แต่ว่าได้ให้ไปแล้วก็แล้วแต่เอฟซีเห็น
ครับ
มาไว้หรือบ่
ถ้ามักตัวเดียว 14
แม่น
ครับผม ถ้ามักตัวรองคือ 15
15 แต่ผู้เจ้าเขามักตัวนี้หลาย
ครับ
งวดนี้เอาแต่ตัวเดียวนี่
52 นี่บ่ครับผม
เนี่ย
กลับตัวบ่ครับ 52 นะ
บ่
บ่กลับ 52 ตรงๆ เลย
ผม
52 บ่ต้องกลับท่านผู้ชม
แต่ว่ากลับให้เอฟซีกลับเอา
ครับ
อย่ามันไปล่างมันอันนั้นด้วยนะมันเป็นตัวกลับมันนำ
ครับ
ตัวนำกลับ กลับเอาบนล่างเลยไปเสมอ
ครับผม
ตัวนี้ แต่ตัวกลับมันแล้วแต่ 25
นี่ แคปหน้าจอชุดเต็มได้อท่านผู้ชมเด้อ ของหลวงพี่นะครับ หลัก 10 หลัก 10 มี 9 มี 5 มี 6 ครับ นะครับ หลักหน่วย 1 2 4 นะครับ ชุด 10 บน หน่วยบน แต่ว่ากันล่างนะครับ 91 92 94 51 52 54 61 62 64 นะครับ สูตรนี้นะครับ มาล่างสองงวดแล้วนะครับ งวดนั้น 83 มา 38 เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมา 61 มาตรงๆ นะ เป็นชุดเน้นบนกันล่าง ถ้ามาล่างจะมาตกกลับ
แม่น
แต่ว่างวดที่แล้วมาตรง
ๆ มีงวดเดียวนี่แหละ
หลวงพี่ว่ากลับตัวไว้นำเด้อครับ ถ้าผู้ใดมักล่างกลับตัวไว้ด้วยนะครับ ถ้าบนตรงๆ
ชุดนี้คือเก่าหั่นละ
ครับผม
มันต้องเป็นสามชุด สามงวดนี่
เอา
มันสิจับตัวใดให้เท่านั้นแหละ
หลัก 9 เน้นที่ 94 หลัก 5 เน้นที่ 52 หลัก 6 เน้นที่ 64 นะครับ ผู้ใดมักชุดแขนๆ กันนี่แหละครับผม 594 กับ 952
ทุนน้อยก็ ทุนน้อยก็เอาตัวนี้
594 กับ 952 นะครับ 94 52 บ่าวเฒ่าตัดให้นำ 59 54 นะครับ กัน 64 64 ก็อยู่ในสูตรนี้อยู่แล้วนะหลวงพี่นะ
แม่น กันเก้านี่หมุน
ครับ ล่าง 14 กับ 15 นะครับ ชุดนี้ติดบนล่างไว้เลยท่านผู้ชมนะครับ เอา
มาเก้าละมันมาละ เปิดตัว
ได้ลอตเตอรี่ตัวใดครับงวดนี้ ได้ลอตเตอรี่ตัวใดครับ
ลอตเตอรี่มันก็บ่ได้เอาแหละ งวดนี้บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่
งวดนี้บ่ได้ลอตเตอรี่ เอา
บอกให้เอฟซีถืก เอาซื้อนำเอฟซียันบ่ถืก
หลวงพี่ว่าให้แต่เอฟซีให้ได้โชค
งวดใดซื้อนำรถมีแต่ไปทางใหม่เนาะ ซื้อไป
ได้โชคแล้วบ่ครับงวดนี้ งู
ได้โชค
งูขึ้นกุฏิ
มั่นใจอยู่ได้
งูตัวใหญ่เปล่า
ตัวใหญ่ งูขึ้นมาน่ะมันมั่นใจ
ครับผม
เพราะว่าผมเจอเห็นอยู่ใส่กับโชคเลยได้ ก็เห็นงูเขียว
เอาท่านผู้ชมนะครับ หลวงพี่ย้ำให้ก่อนออกแล้วนะครับ เน้นให้แล้วนะครับ หลวงพี่ว่าเอาให้ได้โชคก่อนปีใหม่ งูขึ้นกุฏิพร้อม งูเขียวตัวใหญ่นะครับ หลวงพี่ว่าได้โชคแล้วละ เอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่ท่านผู้ชม ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ นะครับ 52 ตรงๆ 94 ตรงๆ <laughs> เอานะครับ ให้โชคให้หมานครับ พ้อกันคลิปหน้า กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่ครับผม
อ้าว โชคโชคโชค
สาธุครับผม
สาธุค่ะ